หลักในการดำเนินชีวิต สิบเก้า ประการ โดยองค์ดาไลลามะ หนึ่ง พึงระลึกไว้เสมอว่า การจะได้พบความรัก และความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้น ก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงอันยิ่งใหญ่เช่นกัน สอง เมื่อคุณแพ้ จงจำไว้เป็นบทเรียน สาม จงปฏิบัติตาม สาม อาร์ เคารพตนเอง Respect for self เคารพผู้อื่น Respect for others รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง Responsibility for all your actions สี่ จงจำไว้ว่า การที่ไม่ได้อะไรตามใจปรารถนา ในบางครั้งถือว่าเป็นโชคดีอย่างน่าอัศจรรย์ ห้า จงเรียนรู้กฎ เพื่อจะรู้วิธีแหกกฎอย่างเหมาะสม หก จงอย่าปล่อยให้การขัดแย้งด้วยเรื่องเล็กน้อย มากระทบมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ เจ็ด เมื่อรู้ว่าทำผิดจงแก้ไขในทันที แปด จงใช้เวลาอยู่คนเดียวบ้างในทุกๆวัน เก้า จงเปิดรับการเปลี่ยนแปลง แต่อย่าละทิ้งคุณค่าในตัวเอง สิบ พึงระลึกไว้ว่า บางครั้งความเงียบก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุด สิบเอ็ด จงใช้ชีวิตให้ดีและมีเกียรติ เมื่อแก่ตัวลงแล้วมองย้อนกลับมา ก็จะสามารถมีความสุขกับชีวิตที่ผ่านมาได้อีกครั้ง สิบสอง พื้นฐานสำคัญของชีวิต คือบรรยากาศอันเปลี่ยนไปด้วยความรักในครอบครัว สิบสาม เมื่อขัดใจกับคนที่คุณรัก ให้จัดการเฉพาะเรื่องปัจจุบันเท่านั้น อย่าขุดคุ้ยอดีต สิบสี่ จงแบ่งปันความรู้ เพื่อที่จะเป็นหนทางสู่ความเป็นนิรันดร์ สิบห้า พึงปฏิบัติต่อโรคด้วยความอ่อนโยน สิบหก จงเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป อย่างน้อยปีละครั้ง สิบเจ็ด จงจำไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด คือการมีความรักให้กันและกัน ให้มากกว่า ความต้องการที่เรียกร้องจากกันและกัน สิบแปด จงตัดสินความสำเร็จของตน ด้วยสิ่งที่ต้องเสียไป เพื่อที่จะได้ความสำเร็จนั้นมา สิบเก้า จงเข้าหาความรักด้วยความไม่ประมาท ขอขอบคุณบทความจาก PinkPlanetTH ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ